มาคุยกันก่อน บอกให้สวัสดีแม่ก่อน
มาเพ่
ถึงค่ะ จวง
ลองที่ขา ตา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 
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เพชรแย่งซีนพลอยไปเรียบร้อย <laughs> ทุกอย่างตอนนี้เพชรทำเหมือนทำทุกอย่างแต่เป็นเรียบร้อยตอนนี้ คุยเก่งแล้วก็ เออ เนี่ย เก่งมากตอนเนี้ย กินนมหรือยังคะแม่ถาม ดูไดอาน่าอยู่แม่ แล้วก็วาดภาพไหนวาดภาพให้แม่ เมื่อกี้หนูวาดอะไรให้แม่ดูซิ วาดเออ ให้แม่ดูหน่อยลูกอ่ะ ไหนอ่ะนี่หนูวาดเป็นอ่ะ เอาไปให้แม่ดูเอาไปให้หน้าแค่วีหน้าทีวีอ่ะ อันนั้นถือไปให้แม่ดูตรงนั้นอ่ะหนูวาดอะไร อ่ะหนูวาดอะไร ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นให้แม่ดู อ่านั่นไงแม่ แม่ แม่จ๋าเห็นยัง นี่ หนูวาดหมา เอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้ก็เป็นมั้งเนี่ย <laughs> หนูกำลังวาดหมาอ้อนให้ ให้แม่อยู่ดูอยู่อ่ะเสร็จหรือยังเอาไปให้แม่ดูหน่อยลูก เสร็จหรือยังคะ เรียบร้อย นั่นไง พี่พลอยวาดภาพอยู่เอาไปให้แม่ดู เอาไปเร็ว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  ไปให้แม่ดู แม่สวยไหม เอาไปให้แม่ดูสิวะนี่อ่ะ เสร็จแล้วแม่จ๋าดูนี่แม่จ๋าดูนี่ โอ้ยแม่จ๋าดูนี่ เฮิ่นเฮิ่นเห็นไหมแม่เห็นอ้อนไหม อ่ะจับกล้องดู เออเออแม่แม่อ่ะอ่ะ
ก่อน
เออเออเห็นอ้อนไหม อ่ะอย่าอย่าแย่งกันเนี่ยน้องน้องพี่น้องน้องน้องเพชรเอามาน้องเพชรเอามาให้แม่ดู น้องเพชรเอามาให้แม่ดูหน่อยพี่พลอยวาดเป็นยังไง <laughs>
ลงมา
เออ เอา พ่อโทรหาแล้วบอกก่อน พ่อโทรหาเมื่อเช้านี่แม่ อืม เพื่อนคนหอมแม่ หอมแม่เพื่อนเพื่อน ฮะ ฮะ ไปแล้วเหรอลูก มามามาให้แม่ดูมาให้แม่ทำให้ มาให้แม่ทำให้แม่หายแล้ว เร็ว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 มาให้แม่ทำ มาแล้วเหรอ ฮะหายแล้ว มายังลูก อ้าวมาอีกแล้ว แม่ เออแม่ แม่จ๋า ดีใจหลายแม่โทรมา